นี้จะเป็นสินค้าที่ เราได้ประกอบไว้นะครับ ประกอบแล้ว อ่าแล้วตัวสินค้าก็ไม่มีตำหนิของรอยเหล็กนะครับ ไม่มีบุบอ่าวิธีใช้งานนะครับ ก็เราก็กด เข้ากดไว้นะครับ แล้วก็หมุน ให้ตัวยกมันยกขึ้นนะครับ แล้วก็ค้างไว้นะครับ การที่จะค้างไว้เราต้อง อ่าถอยหลังมาสุด แล้วก็จับจับค้างไว้นะครับ มันก็จะค้าง แล้วก็วิธีเอาลงนะครับ ก็ช้าๆนะครับ อ่า แล้วก็หมุนช้าๆเพื่อการเอาลง ถ้าไม่หมุนแล้วกดไปเลยมันจะลงเร็วนะครับ อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตรงล้อก็ มีล็อกนะครับ ทั้งสามล้อเลย อ่า แล้วก็จะมีเอ่อ คู่มือนะครับ การประกอบ สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับ